ระหว่างคุณสองคนใครเก่งกว่ากัน โรนัลดินโญ่กับโรนัลโดบราซิล ถ้าถามถึงที่สุดตลอดกาล มีชื่อนักเตะมากมายในลิสต์นี้ครับ เปเล่3แชมป์กับบราซิล มาราโดน่าพระเจ้าแห่งอาเจน หรือแม้แต่โรนัลโดกับเมสซี่เองก็ตาม แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามล่ะ เป็นคำถามที่ว่าหากวัดกันที่จุดสูงสุด จุดพีคที่สุดในชีวิต คุณคิดว่าใครคือที่สุดตลอดกาล ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีชื่อสองคนนี้ครับ โรนัลโด หลุยนาซาริโอเดเลมา ปรากฏการณ์กับศิลปินผู้เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มบนผืนหญ้า อย่างโรนัลดินโญ่ คนสองคน สองคนที่ว่ากันว่าหากอยู่ในจุดพีคที่สุด ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่มีใครหน้าไหนในโลกนี้หยุดได้ทั้งนั้นครับหนึ่งคนเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมา เครื่องจักรถล่มประตูอย่างแท้จริง ความเร็วระดับ 10.2 วินาที ในระยะทาง 100 เมตร แต่เปลี่ยนทิศทางได้อย่างฉับพลัน จังหวะโยกตัวด้วยความเร็วและเทคนิค แค่การก้าวขาลงสนามของผู้ชายคนนี้ มันก็คือความหวั่นผวาของกองหลังทั้งโลกแล้วครับ ในช่วงพีคของการค้าแข้ง ไม่เคยมีใครหยุดโรนัลโดได้ เด็กอายุ 21 ที่ยิงไป 167 ประตู และสถิติยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ เขาพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลก ยิงในนัดชิงชนะเลิศ ด้วยสภาพร่างกายที่มีความฟิตเพียง 60%เขาทำในสิ่งที่โลกนี้ไม่เคยมีใครทำได้ครับ เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการในปีนั้น ด้วยหัวเข่าที่พังไปถึง2ครั้ง และทุกคนก็ยาวไปเป็นเมตร แต่สิ่งเดียวที่กองหลังเหล่านั้นไม่เคยทำได้ คือการหยุดชายคนนี้ในการทำประตู และนี่คือตำนานของชายผู้เป็นระดับปรากฏการณ์ครับ โรนัลโดบราซิล ส่วนอีกคนคือชายที่ได้ความสำเร็จของนักฟุตบอลทั้งโลกมาครอบครอง ทั้งบัลลงดอร์ แชมป์ฟุตบอลโลก ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกกับทีมมหาอำนาจ คนที่ได้รับเสียงปรบมือในเกมอย่างเอลกลาซิโก้ครับ เมื่อใดบอลอยู่ที่เท้าของนักฟุตบอลคนนี้ เมื่อนั้นเราไม่อาจคาดเดาอะไรได้อีกเลย เขาคือศิลปินบนผืนหญ้า เขาเปลี่ยนแนวคิดของคนทั้งโลก ว่านักฟุตบอลควรเป็นยังไง เขาสัมผัสบอลราวกับเท้าที่เป็นเหมือนพู่กัน สนามที่เป็นเหมือนกับกระดาษ และทั้งโลกได้ชมการวาดลวดลายของศิลปินลูกหนัง เขาคือคนที่แม้แต่คู่แข่งอย่างอีเก้กาซิยาสคู่แข่งในเกมอย่างเอลกลาซิโก้ยังยกย่องไว้แบบนี้ครับ นายอาจจะเล่นงานฉันมาหลายครั้งนะ แต่สำหรับคนรักฟุตบอล ใครๆก็มีความสุขที่ได้เห็นนายโลดแล่นในสนาม อีเก้กาซิยาสกล่าวยกย่องโรนัลดินโญ่เอาไว้แบบนี้ครับ ถึงตรงนี้ยากที่จะตอบได้ครับ ว่าใครเก่งกว่ากัน ใครคือที่สุดตลอดกาลในจุดพีค เพราะทั้งสองคือนักเตะที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม คลาสของฟุตบอล และความเหนือจินตนาการ โรนัลดินโญ่กับโรนัลโดบราซิล โบกมือลาฟุตบอลไปหลายขวบปีแล้วครับ แต่จนถึงณวันนี้หรือ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ยังไม่มีใครได้แม้แต่คำว่าใกล้เคียงสักนิดเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆล่ะ ว่าระหว่างสองคนนี้ใครคือคนที่เก่งกว่า มีนักข่าวคนหนึ่งเคยถามทั้งสองคนเอาไว้แล้วครับ โดยบทสนทนาในตอนนั้นเป็นไปแบบนี้ครับ ใครคือคนที่เก่งที่สุด ระหว่างคุณสองคน โดยโรนัลโดเป็นฝ่ายตอบก่อนครับ โดยโรนัลโดตอบว่า โรนัลดินโญ่สิเก่งกว่าผมแน่นอน ด้วยสิ่งที่เขาทำในสนาม เขาทำให้คู่แข่งแทบจะบ้าคลั่ง และทำให้ทุกคนตกหลุมรักฟุตบอล พอโรนัลโดพูดจบ โรนัลดินโญ่ก็สวนออกมาทันทีครับ ไม่จริงเลย โรนัลโดต่างหากที่ดีกว่าผม เขาเก่งกว่าผม เขาเล่นฟุตบอลด้วยเข่าเพียงข้างเดียว แต่ในโลกนี้กลับไม่มีใครหยุดเขาได้ โรนัลดินโญ่ตอบกลับไปแบบนั้นครับ และทั้งหมดมันคือบทสนทนาสั้นๆ เคยทำให้ฟุตบอลเป็นเรื่องเหนือจินตนาการ ก็เหมือนที่ทั้งสองคนบอกเอาไว้แหละครับ โรนัลดินโญ่ทำให้โลกนี้ตกหลุมรักฟุตบอล ส่วนโรนัลโดบราซิล คือคนที่ไม่มีใครเคยหยุดได้ แม้มีหัวเข่าเพียงข้างเดียวเท่านั้น และนั่นเป็นโชคดีของพวกเราจริงๆครับ ที่ได้ดูฟุตบอลในยุคที่พวกเขาโลดแล่น หรือแม้แต่ได้ดู YouTube ที่มีโรนัลโดและโรนัลดินโญ่โลดแล่นในสนามฟุตบอล มันถือเป็นโชคดีจริงๆ